เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 20 มิถุนายน 2566 เราจะมาอัปเดตนะคะ ธ.ก.ส.เปิดตัวสลากมั่งมีทวีโชค ฝาก 100 ลุ้นรางวัลใหญ่ 10 ล้านบาท เปิดจองแล้ววันนี้นะคะ ธ.ก.ส.เปิดจองสลากออมทรัพย์ ธ.ก.ส.ชุดมั่งมีทวีโชค วงเงินรวมกว่า 100,000 ล้านบาท หน่วยละ 100 บาท เมื่อฝากครบ 1 ปีนะคะ ก็จะได้รับดอกเบี้ยทันที 0.25% พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ 10 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆ ซึ่งรวมมูลค่ากว่า 66 ล้านบาทต่อเดือน โดยเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน A Mobile Plus และเคาน์เตอร์ ธ.ก.ส. ทุกสาขา พิเศษนะคะสำหรับลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ที่ใช้บริการแอปพลิเคชัน A Mobile Plus สามารถใช้สิทธิ์จองสลากก่อนใคร ในวันที่ 19-20 มิถุนายนนี้ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนะคะ นายฉัตรชัย ศิริไร ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้แจ้งว่า ธ.ก.ส. เปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ ธ.ก.ส. ชุด มั่งมีทวีโชคจำนวน 1,000 ล้านหน่วย หน่วยละ 100 บาท วงเงินรวม 100,000 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนทางเลือกในการออมเงินที่ไม่เสียภาษีนะคะ พร้อมลุ้นเงินรางวัลโดยแบ่งการเปิดรับฝากเป็น 2 ช่วง ซึ่งก็ได้แก่ช่วงที่ 1สำหรับลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค กับ ธ.ก.ส. เปิดรับฝากวันที่ 3-11 กรกฎาคมนะคะ และช่วงที่ 2สำหรับลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค และบุคคลทั่วไป ในวันที่ 12 กรกฎาคมเวลา 8:30 น.เป็นต้นไป โดยสามารถฝากผ่านแอปพลิเคชัน A Mobile Plus สูงสุดไม่เกิน 20 ล้านบาทต่อครั้งนะคะ แต่ไม่เกิน 100 ล้านบาทต่อวันต่อราย หรือฝากที่เคาน์เตอร์ ธ.ก.ส. ทุกสาขาสูงสุดไม่เกิน 400 ล้านบาทต่อวันต่อราย พิเศษนะคะสำหรับลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคที่ใช้งานแอปพลิเคชัน A Mobile Plus สามารถใช้สิทธิ์ผ่านระบบจองสลากบนแอปได้ก่อนใคร ในวันที่ 19 ถึง 28 มิถุนายน ซึ่งก็คือเริ่มไปเมื่อวานนี้นะคะ สลากออมทรัพย์ ธ.ก.ส. ชุดมั่งมีทวีโชคนะคะ มีอายุการรับฝาก 1 ปี เมื่อฝากครบกำหนดจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 0.25 บาท คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.25 ต่อปี และยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวม 12 ครั้ง ในทุกวันที่ 16 ของเดือน ยกเว้นเดือนมกราคมนะคะ ออกรางวัลในวันที่ 17 มกราคมของทุกปี รางวัลประกอบด้วยรางวัลที่ 1 ต่างหมวดจำนวน 99 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 2 จำนวน 300 รางวัลนะคะ รางวัลละ 5,000 บาท รางวัลที่ 3 จำนวน 1,000 รางวัล รางวัลละ 2,500 บาท รางวัลที่ 4 จำนวน 2,000 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท รางวัลที่ 5จำนวน 10,000 รางวัล รางวัลละ 500 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวจำนวน 100,000 รางวัล รางวัลละ 50 บาท และรางวัลเลขท้าย 3 ตัวจำนวน 2 ล้านรางวัลนะคะ รางวัลละ 20 บาท รวมรางวัลต่องวดนะคะ สูงสุดทั้งสิ้น 2,113,400 รางวัล รวมเงินรางวัล 66,990,000 บาทต่อเดือน ออกรางวัลครั้งแรกนะคะ วันที่ 16 กรกฎาคมนี้สำหรับผู้ฝากสลากที่ฝากผ่านแอปพลิเคชัน A-Kid Mobile Plus และประสงค์ออกบัตรสลากออมทรัพย์ ธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการออกบัตรสลากฉบับละ 20 บาท และในกรณีถอนสลากคืนก่อนครบกำหนด จะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะคะ หรือกรณีฝากสลากไม่ครบ 3 เดือน ธ.ก.ส.จะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก 2 บาทต่อหน่วย โดยดอกเบี้ยและเงินรางวัลในการฝากสลากออมทรัพย์ได้รับการยกเว้นภาษีสำหรับบุคคลธรรมดาและสามารถนำไปใช้เป็นหลักประกันเงินกู้ของธ.ก.ส.ได้อีกด้วยนะคะ ทั้งนี้สามารถตรวจสอบผลการออกรางวัล และรับชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ ได้ทางเว็บไซต์ www.baac.or.th Facebook Page นะคะ ธ.ก.ส. BAAC Thailand YouTube Channel BAAC Thailand แอปพลิเคชัน A Mobile Plus นะคะ โดยท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับสลากออมทรัพย์ได้ที่ ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วไทยนะคะ หรือโทรศัพท์ที่ call center 02 555 0555 ธ.ก.ส.เปิดสลากมั่งมีทวีโชคฝาก 100 ลุ้นรางวัลใหญ่ 10 ล้านบาท เปิดจองแล้ววันนี้นะคะ